ประตูทะลุมิติกันแล้วกันเนาะ จะลอดตรงนี้เนาะ เป็นหน้าผาเลยตรงนี้ เป็นหน้าผาเลยเนาะ ครับเซอร์ชา Channel ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยว สามพันโบก วันนี้ก็ วันที่สองของเดือนมกราคมเนาะ ปีใหม่ ช่วงนี้ก็ บางท่านก็ยังยังไม่ได้ทำงานเนาะยังหยุดต่ออยู่วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเดินดู สามพันโบกว่าตอนนี้ เป็นยังไงเนาะน่าเที่ยวหรือยังตอนนี้เนาะนั่นแหละครับนักท่องเที่ยว ก็เยอะอยู่นะนักท่องเที่ยว เริ่มมีเยอะแล้วเนาะเพราะว่า บางท่านยังไม่ได้ทำงานเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วมาเปิดคลิปอยู่ตรงนี้ ตรงลานหิน สูงๆนี่เนาะ นี่แถวนี้แหละ ตรงนี้เนาะ ก็ มาทุกครั้งก็ไม่เคยมา ไม่เคยพาท่านผู้ชมขึ้นมาดูเนาะตรงนี้ เป็นหน้าผาสูง สูงเหมือนกันเนาะตรงนี้ ทางลงก็อยู่โน่นเลยเนาะรถมารถ นำนักท่องเที่ยวลงมาเนาะแล้วก็ พาขึ้นไป ถ้าใครมาก็ ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ลงมาได้เลยเนาะ ลงมาได้เลย แต่ถ้าใครไม่อยากขับลงมาก็ นั่งสองแถวสองแถวลงมาเนาะ เราจะเหมามาเป็นคันเลยเนาะ เหมามาเป็นคัน เดี๋ยวถ้าดู ฝั่งทางที่นักท่องเที่ยวเยอะๆแล้วก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปดูฝั่งโน้นบ้างเนาะ เพราะว่าส่วนฝั่งนั้นยังไม่เคยขึ้นไปเนาะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไป ไปทางนี้เนาะ นักท่องเที่ยวก็มาเหมือนกันเนาะตรงนี้ ก็เป็นวิวสวยๆเหมือนกันตรงนี้ นั่นแหละจะพาท่านผู้ชมเดินไปโน่นก่อนนะ นี่ครับนักท่องเที่ยวบางคนก็มานานแล้วก็จะกลับแล้วเนาะ แต่มาตั้งไกลแล้วเนาะยังไม่ถึงโน้นเลย ยังอีกไกล อ๋อ อันนี้เขาทำทางเดินข้ามให้แล้วเนาะ แต่ก่อนมันไม่มีหรอก อันนี้เขาทำใหม่แล้ว สามพันโบก นี่ครับ สามพันโบก แถวนี้ก็คล้ายๆกับ หาดทรายสูงนะ แต่ว่าหาดทรายสูงมันจะ คล้ายๆหินอีกแบบหนึ่ง ไม่เหมือนซะทีเดียวเนาะ แต่ว่ามันก็จะเป็นโบกเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนกัน ครับ ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยว เยอะเหมือนกันเนาะ วันนี้ มาฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งอยู่เนาะ วันนี้ก็พามาเลาะโขง อีกตามเคยเนาะ ดูวิวสวยๆบน กลางโขงเนาะ นี่เนาะ นี่คือ สามพัน โบก ออกขึ้นมาชั้นบนแล้วเนาะตรงเนี้ย มาชั้นบนแล้ว ดูชั้นล่าง มองไป อย่างกับภาพวาดเลย ตรงนี้น่าจะเป็นสูงที่สุดแล้วเนาะ ที่ผาตรงนี้เนาะ สูงที่สุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดู วิวสวยๆเนาะบนที่สูงๆตรงนี้เนาะ น่าจะเป็นสูงสุดแล้วแหละ นี่ครับเป็นมุมสูงๆ สูงที่สุด ตรงลานหินตรงนี้เนาะ สามพัน โบก ให้ท่านผู้ชมได้ดูวิวสวยๆเนาะ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ มีเยอะนะวันนี้ เราก็จะเดินไปต่อเนาะ ดูแต่ละมุมก็สวยๆเนาะ นี่คือมนต์เสน่ห์ของ ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ไปดูเนาะ ท่านผู้ชมมาดู มาครั้งนี้นักท่องเที่ยวเยอะเนาะเพราะว่าปีใหม่ นักท่องเที่ยวกำลัง กลับบ้านมาเยี่ยมบ้านเนาะก็เลยเลยมาเที่ยวก่อนก่อนจะกลับไปทำงานอีกเนาะ โน่นละจะพาท่านผู้ชมเดินไปฝั่งโน้นละ ดูฝั่งนี้แหละเสร็จแล้วเนาะ จะเดิน มุมมุมฝั่งนี้เนาะ ท่านผู้ชมได้ดู ตรงกลางๆคงไม่มีอะไรแล้วเนาะ สามพันโบก มันต่างกันกับหาดทรายสูงก็ตรงที่มัน ตรงลานหินเนี่ยมันเยอะกว่าเนาะหาดทรายสูงเนี่ยมันลานหินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นร่องเป็นร่องเนาะ เป็นร่องน้ำไหลอะ คล้ายๆผา แต่ตรงนั้นมันไม่กว้างขนาดนี้เนาะ คิดว่านะคิดว่าไม่กว้างขนาดนี้ คลิปก่อนๆเนาะ เราได้ลงไปโน่นแล้วเนาะคลิปก่อนๆลงไปพาท่านผู้ชมเดินเลาะ เรียบ แถวๆนั้นแหละเนาะ ปะเราก็เดินต่อเนาะ ใครๆก็เดิน ตามหาแม็กกี้เมาส์เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ว่ามันอยู่ตรงไหน แม็กกี้เมาส์แม็กกี้เมาส์อ่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ช่วงไหนเนาะ ช่วงนี้ ดูเป็นถ้ำเป็นโบกเป็นนี่เนาะแต่โบกใหญ่อะแถวนี้ ตรงนั้น เคยลงไปแล้วเนาะ นี่ก็จะพาท่านผู้ชม อยู่ฝั่งนี้ก่อนเนาะ ใครๆก็หาแม็กกี้เมาส์แต่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ ว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าเขาเขียนป้ายไว้ก็คงดีเนาะ แต่ละที่ที่ เป็นไฮไลท์อะเนาะ เช่นเมื่อกี้เมาส์อย่างนี้ก็มี อยู่ใน ป้ายในนี่เขียนไว้อยู่เนาะแต่ว่าลงมาลำโขงไม่รู้มันอยู่ช่วงไหน เนาะ หาเมื่อกี้เมาส์กันใหญ่เลย ฝากไว้เนาะ ผู้ดูแล การท่องเที่ยวเนาะไอ้มิกกี้เมาส์อยู่ตรงไหนอะ เพราะว่ามิกกี้เมาส์อยู่ตรงโน้นเนาะ เออนั่นเห็นไหม นักท่องเที่ยวยังบอกเลยว่าน่าจะเขียนป้ายให้ เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปดูเนาะ มิกกี้เมาส์เขาว่ากันนะตรงนั้น เรามาสองครั้งสามครั้งเลยยังไม่เคยเห็นเลย นี่ก็พาท่านผู้ชม เลาะเลียบ หน้าผาอีกแล้วเนาะ โอ้ตรงนี้แอ่งน้ำใกล้จะหมดแล้วเนาะ ครั้งก่อนเนาะคลิปก่อนเราไปโน่นละไปหมดแล้ว คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเลาะแถวๆนี้แหละ แล้วก็จะขึ้นเหนือ ถ้าเป็นหาดหงส์แล้วก็รู้สึกว่าจะเดินลงโน่นเราไกล ไกลมากเลย เนี่ยคล้ายๆเขื่อนเลยเนาะตรงเนี้ย ผู้ชมว่าไหมคล้ายๆเขื่อนเลยเนาะ ตรงเนี้ย แต่ว่าน้ำมันเหลือแค่นี้เนาะ ตรงโน้นน่าจะมีน้ำไหลออกได้เนาะ ก็เลยน้ำไม่ค่อยอยู่ ตรงนี้ก็เป็นวิวสวยๆเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะข้ามไปเกาะของโน้นเนาะ ดูฝั่งนี้ก่อน ค่อยมาดูแม็กกี้เมาส์ ท่องเที่ยวดูแม็กกี้เมาส์อยู่ฝั่งโน้น เราจะเดินลงไปตรงนี้เนาะ นี่มองเป็นหน้าผาไปเลยเนาะ ตรงนี้ น้ำเขียวๆอย่างกับมรกตเลย ท่องเที่ยวกลับแล้ว แดดเนาะช่วงนี้ก็เที่ยงกว่าๆกำลังแดดพอดีเลย เรื่องแดดเราไม่สนใจเนาะเรื่องแดด ลุย ภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ แดดไม่หวั่น ดูตรงนี้เด้ เนาะ มันคง กิ้งลงมานะตกลงตรงนี้อยู่เลยเนาะตรงนี้ไม่ไปไหนแล้วนี่ ตลอดกาลเลยแหละ เป็นโบก โบกจริงๆ โบกเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ ก็ แนะนำเนาะใครจะมาก็ให้พกร่มมาด้วยเนาะ พอมันแดดจริงๆเนี่ย เพราะพอมันแดดเจอหินแล้วเนาะหินมันอมความร้อนเนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นหน้า แดดๆหน่อยหน้าร้อนๆนะหน้าร้อนนะ สุดยอดเลยตรงนี้ก็หลบแดดได้เนาะ หลบแดดบังแดดได้ นั่งตรงนี้ ชมดูเนาะ เป็นหน้าผาเลยตรงนี้ เป็นหน้าผาเลยเนาะ ถ้าใครจะมาเที่ยวเนาะอย่างเงี้ยต้อง ใส่รองเท้าก็ให้เป็นพื้นยางเนาะมันจะจับ จะจับหิน ดีกว่าเนาะมันจะหนืด ถ้ารองเท้าอะไรที่พื้นแข็งๆแล้วไม่ควรใส่มาเนาะ นี่เนาะดูพื้นๆ แต่ตรงนั้นเรียบเรียบ ใช้น้ำมา ลงตรงนี้เนาะเลยเซาะ ดูพื้นพื้นโขงพื้นลำน้ำโขงถ้าใครยังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเนาะ ครับ แถวสามพันโบก เดินเลาะข้างล่างเนาะ อยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่าง คลิปก่อนๆเราลงไปเดินโน่นแหละ ย้อนไปดูเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป ก่อนๆตรงนี้ก็ หินก้อนนี้ว่า ตรงนี้เนาะ คล้ายๆเอาใครเอาหินไปรองไว้เนาะ หน้าผา ถ้าไม่มีน้ำไม่มีอะไรคิดว่าอยู่บนเขานะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินผ่านฝั่งฝั่งโน้นเนาะ เดินไปฝั่งโน้น กี่เรามาจากฝั่งทางนี้เนาะ เราจะข้ามไปเนาะตอนนี้กำลังหาทางข้ามอยู่ หาทางข้ามยังไม่เจออยู่ ต้องเดินอ้อม อ้อมมาถึงนี่เลยแหละ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าเนี่ยหาทางลงตรงนี้เนาะ ตรงนี้ลงไม่ได้เนาะ โอ้น้ำใสๆตรงนี้ จะขึ้นไปตรงโน้นเนาะหาทางขึ้นก่อน นี่ก็ดูข้างล่างก่อนเนาะ มาถึงนี้ก็เป็นประตูสวรรค์เนาะ ประตูทะลุสวรรค์ นี่ก็โค้งพอดีเนาะ ทะลุทะลุมิติเนาะ ประตูทะลุมิติกันแล้วกันเนาะ ลอดตรงนี้เนาะ ปุ๊บนี่ เราผ่านมาแล้วเนาะ ประตูทะลุมิติ มาอีกฝั่งหนึ่ง ของสามพันโบกเนาะตรงนู้นก็เป็นประเทศลาวเนาะฝั่งทางโน้น ที่เราทะลุมา มาฝั่งนี้เนาะ นี่ ตรงที่เรามาเนาะ ประตูมิติเนาะ แบบในอะไรสตาร์เกตเลยเนาะ